วันนี้เวลา 16:54 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2567 ในโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบทรงศีลพระราชาคณะถวายศีลจบทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์ทรงคมพระมหา ราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสมโภชพระมหาเศวตฉัตรเครื่องราชูปโภคฉลองสิริราชสมบัติเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรี จัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4โดยในรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 สำหรับกิจกรรมที่ถือปฏิบัติในวันฉัตรมงคลได้แก่การร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตการถวายพระพรชัยมงคลการประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนและตามสถานที่ราชการทุกแห่ง และการร่วมทำความดีปลูกต้นไม้กิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือสังคม อันหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดร วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเนื่องในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2567 ด้วย เวลา 18:05 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี นำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข การนี้นายพรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนางณัจจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในโอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่คณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป
ข้าพเจ้ามีความยินดี ที่ได้มาพบกับทุกท่าน และได้ฟังคำปฏิญาณ อันแสดงถึงความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชน ท่านทั้งหลายเมื่อได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นรัฐมนตรี ย่อมเป็นที่หวังของประชาชนว่า จะสามารถปฏิบัติบริหารงานของบ้านเมือง รวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆเพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคง ในชีวิตของทุกคนได้ ทุกท่านไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใดจึงต้องระลึกถึงคำปฏิญาณไว้เสมอ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญ คุณธรรม และจรรยาบรรณตลอดไป ขออำนวยพรให้รัฐมนตรีทุกท่าน มีพลังที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีและมีความสุขความเจริญทุกประการ ขอให้โชคดีทำงานสบายใจ